สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกระลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็เอาหลักสูตร สูตรหน่วยบนนะครับ มาฝากท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้นำไปเป็นทางเลือกอีก ทางหนึ่งนะครับ อ่า หรือจะเอาไปเทียบชน กับอีกสูตร ที่ลุงเนียงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นสูตรหน่วยหน่วยบนเช่นกันนะครับก็เอาไปเทียบ ชนดูว่ามีตัวไหนชนกันก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ลงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็สถิติก็เดินมาหกงวดนะครับ งวดที่เจ็ดจะเดินต่อหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่สูตรนะครับ ลุงเนียงก็ได้ ทำให้ท่านผู้ชมดู ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับ วิธีทำยังไง ก่อนอื่นตามธรรมเนียมนะครับก่อนจะเข้าเรื่อง เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับ ความแม่นยำก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ได้นำไปพิจารณาดู นะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำ ก็ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับก็เอาหลักแสน มาบวกกับหลักสิบนะครับแล้วก็บวกแปดคงที่บวกได้เท่าไหร่นั้นให้บวกหนึ่งบวกสี่แล้วก็บวกสามคงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ โดยเฉพาะขั้นตอนนี้นะครับ อ่า อาดูเลยนะครับ สามบวกหนึ่งเป็น สี่ สี่บวกแปดคงที่ก็เป็นสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับออกสองศูนย์สองนะครับ ออกสองศูนย์สอง ก็หลักหน่วย ก็คือสองนะครับ ก็เข้าที่เลขสอง อ่างวดต่อมา เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้า ผลลัพธ์ได้ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สามงวดต่อมาหวยออกสี่สี่หกนะครับ สี่สี่หก หลักหน่วยก็คือหกนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลขหกนะครับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้ ถือว่าผ่านนะครับ เอามาดูงวดที่สามนะครับงวดที่สามเหมือนเดิม หลักแสนบวกหลักสิบ ก็คือเก้าบวกสี่ เป็นสิบสามนะครับ สิบสามบวกแปดก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ หนึ่ง บวกหนึ่งก็ได้สอง สองบวกสี่ก็ได้หก หกบวกสามก็ได้เก้านะครับ งวดต่อมาหวยออก เก้าห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าหนึ่งหลักหน่วยก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ก็งวดนี้ก็ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมา เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดก็เป็นยี่สิบผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสามก็ได้แปดนะครับ งวดต่อมา สามตัวบนหวยออกอะไรครับออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ ออกเก้าเก้าศูนย์หลักหน่วยก็คือศูนย์นะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดนี้ก็ผ่านนะครับ นี่มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่บวกแปด ก็เป็นยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์นะครับ งวดต่อมาออกอะไรครับสามตัวบน ออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับออกศูนย์เก้าเจ็ดหลักหน่วยก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เจ็ดนะครับ ผ่านอีกครับงวดนี้นะครับ ที่มาดู งวดที่หกนะครับงวดที่หก สองบวกเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปดก็เป็น สิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดนะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดหลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดที่ หกก็ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่เจ็ดงวดประจำวันที่สามสิบเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งเป็นงวดสิ้นปีนี้นะครับว่า หลักหน่วยบน งวดนี้จะได้เลขอะไร ก็มาดูนะครับ สามบวกห้า เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ ก็ได้หก หก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด นะครับ เจ็ด บวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่นะครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสามได้สี่นะครับ เอาละครับ งวดประจำวันที่สามสิบนะครับ ธันวาคม อืมขออภัยนะครับลืมเลื่อนให้ดู <laughs> จนจะจบอยู่แล้วนะครับขออภัยจริงๆนะครับ วันนี้เป็นยังไงไม่รู้นะครับ หลงหลงลืมลืม เอ่อ สมองไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลยวันนี้ อ่ะ วันที่สามสิบ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หลักหน่วยที่ได้ คำนวณที่ได้ก็คือ หก เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางดูนะครับ อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสูตรทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดไม่มีสูตรไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ หลักหน่วยบนที่ได้งวดนี้ก็คือหก เจ็ด หนึ่ง สี่นะครับ ก็ลองเอาไปเทียบชนกับ สูตร ก่อนๆที่ลุงเนียงได้ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ ลองเอาไปเทียบกันดูนะครับว่ามันมีตัวชนกันไหมนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ